0เพียงเพียง นะครับตอนนี้123นะครับ แล้วก็293นะครับตอนนี้นับมาอยู่ที่123ไว้ก่อนนะครับ นะครับไปสิกายหรือที่บ่ท่านเขาก็ไปเบิ่งบ้างต่อไป บ้านเสียวเฮาสามหมู่แหละแต่ว่าซื้อเพิ่นซื้อเป็นบ้านหนองขุนศรีหมู่ที่ 16 นะครับ
ประเพณีนะครับบุญบั้งไฟนะครับ จุดบั้งไฟนะครับ
นำโดยท่านผู้ใหญ่ประสิทธิ์จันทนามนะครับพร้อมคณะทีมงานพร้อมผู้นำพร้อมพี่พร้อมน้อง
ขอฟ้าขอฝนนะครับของพี่น้อง บ้านหนองหนักนะครับตำบลเสียวอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้อง
พร้อม คณะนี่ละ ทีมงานอาจารย์เพิ่นนะครับใส่ซื้อใส่ฐาน
เป็นบั้งไฟแม่ลูกนะครับบั้งไฟโบราณนะครับ
นะครับ ว่าสอสำราญสอสำราญสอคำราม
ท่อ PVC นะครับหัว เป็นไม้ไผ่นะครับ
นะครับ
เป็นลูกไม้ไผ่นะครับ เป็นตัวประกอบ
วันที่12นะครับ
ครับ
บ่มีมองไป ไปเยี่ยมชมบั้งไฟขนาดท3ท2ที่บ้าน ข้อ ตำบลเปาะ อำเภอบึงบูรนะครับ
ครับ
22นะครับ
พ่อกับทีมงานอาจารย์อยู่นั่นบ่
แมน
ครับผม
มือนี้
สอคำรามนะครับ ผาเต็บดำนะครับตรงกลาง
ไฟแก่ทาง เอาเลยเด้อ ความละไปโอ้ถือให้เล่าเนี่ยนะเราตักมือเดียวเด้อ ธงแดงลง ธงเขียวโบกสะบัดขอทีมงานจงโชคดี3 2 1ไปครับ ว้าย
โอ้ย ปล่อยแห้งนะครับโอ้
คือแห้งครับ ไป ไป
โอ้
ไปคักคัก
สมฉายาเพิ่นคำรามคำรามบ่
ไปคักคัก220พันไป ไม่คือกระขาดขึ้นเกินหรอ
ทำมาจังสิละอาจารย์ <laughs> ขึ้นหลายขึ้นหลาย
ขึ้นหลาย
ครับเมฆหมอกหนาเริ่มหนาแล้ว
เบิ่งเอานะครับ ความเบาของเพิ่น นี่ ขอทีมงานจงโชคดี3 2 1ไป ว้า
โอ้ย ทีหลีเลยครับ
โอ้ ไม่ธรรมดา จงโชคดี3 2 1ปล่อยครับ
อ้าวไปเดินลองหมีเด้อลองหมีไปแล้ว
เป็นจังได
ทีมงานสอสุวรรณนะครับ
ไป
สุดท้ายท้ายสุดนะครับปิดท้ายรายการนะครับในมื้อนี้นะครับ
แม่บ้านแม่บ้าน
บ้านหนองหนักนะครับตำบลเสียวอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับศรีสะเกษนะครับ
น้องหนักน้องหนักเขาออกมา ของดีอยู่ใสเอาออกมางัดออกมาให้เบิด <laughs> ขายปลาคอปลาหยังเงินเบิดมือเบิดคืนมวนซืนเฮาออกมาออกมาคุมอุดรนิเวศนะครับ
หัวแดงอารามเลยนะครับ
บังสุดท้ายท้ายสุดนะครับ
ครับปีนี้ปิดด้วยอันกลุ่มแม่บ้าน นับสองนับหนึ่งไปกลุ่มแม่บ้านน้องหนักทุก ไปแม่บ้านไป
ที่รี่เลยครับ
จังแม่นมวนนอสู่ บ่แม่บ้านน้องหนัก
จะไหนครับจังหวะสุดท้ายจะยังดันตัวลงมานั่น
ดันคักแท้ล่ะ คือดันคักแท้ ทั้งไหลทั้งดันละบาด
มีคนดันให้อยู่บ่แม่บ้านไฟละดันฮะ
ทั้งดันทั้งไหล